และตอนนี้เนาะก็คือช่วงเวลากลางคืนที่เมืองอัมสเตอร์ดัม โดยเราก็ย่างมาที่ถนนที่เอิ้นได้ว่าเป็นชื่อดังที่สุด หนึ่งในชื่อดังของเมืองอัมสเตอร์ดัมเนาะ ถนน สิบแปด บวก
En fait, euh, j'ai bah, j'ai j'ai fini mes études la semaine dernière. J'ai rendu mon appart vendredi.
สวัสดีทุกคนเนาะ เจอกันอีกแล้วในมื้อนี้ โดยมื้อนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวอีกตามเคย แต่จั่งใดก็ตามมื้อนี้เราก็เดินทางมาที่ประเทศใหม่นั่นก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง โดยเราก็เดินทางโดยการขี่รถฟลิกบัสเนาะ ซึ่งการเดินทางก็ยาวนานถึง หก ชั่วโมงด้วยกันจากเยอรมัน เดินทางออกมาเราก็เห็นได้เลยว่า ออกมาจากสถานีปึ๊บก็จะเห็นคลองเนาะที่เอิ้นว่าเป็นขึ้นชื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ พร้อมด้วยบรรยากาศการขี่เรือตามคลองที่เอิ้นได้ว่าเข้ากับบรรยากาศแบบสุดๆ และตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ โดยเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ก็มีชื่อว่าอัมสเตอร์ดัม ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่สุดในประเทศและมีประชากรหลายกว่าหนึ่งล้านกว่าคน และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จัตุรัสดัมสแควร์เนาะ ซึ่งจัตุรัสนี้เป็นจัตุรัสขนาดใหญ่ที่นับเป็นศูนย์กลางของเมืองอัมสเตอร์ดัม โดยบริเวณ จัตุรัสก็จะมีอนุสาวรีย์แห่งชาติอย่างที่เราเห็นเลย และทางหน้าเราเนาะ ทางข้างของจัตุรัสก็จะมีพระราชวังหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ตั้งตระหง่าอยู่ทางหน้าใกล้ๆใกล้ๆกับจัตุรัส และนั่นก็คือภาพบรรยากาศในมื้อวานนี้เนาะ ซึ่งมื้อวานนี้เราก็เดินทางมาฮอดค่อนข้างค่ำเนาะ มีเวลาท่องเที่ยวน้อย แต่จั่งใดก็ตามมื้อนี้เราตื่นมาแล้วเนาะ เช้าๆเลยเราก็จะมาเบิ่งกันว่าเราจะสามารถเดินทางไปไสได้แหน่ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม เพราะฉะนั้นก็ let's go และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศเนเธอร์แลนด์อัมสเตอร์ดัมเนาะ ก็เห็นได้ว่ามีสินค้าที่หลากหลาย และก็แตกต่างจากในเยอรมันเนาะ อย่าง Freshman เนาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับมาจากประเทศอัมประเทศเนเธอร์แลนด์เลย แล้วก็มีแบบเห็นหลายรูปแบบเลย หลายรสชาติ ซึ่งประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีจำนวนรถถีบหลายที่สุดในโลก มีคนใช้รถถีบหลายกว่าคนย่างหรือว่าคนขับรถอีกด้วย และพร้อมนั้นในตัวเมืองหลวงก็มีสายน้ำสำคัญใจกลางเมือง นั่นก็คือคลองอัมสเตอร์ดัม และอิงตามผลสำรวจเนาะจากประชากรภายในเมืองอัมสเตอร์ดัม คาดว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งล้านคน และคาดว่ามีรถถีบในครอบครองเป็นจำนวน แปดแสน หา หนึ่งล้านคัน ซึ่งมีทั้งผู้ที่ใช้รถถีบในการเดินทางไปเฮ็ดเวียกแบบไปกลับ และบางส่วนเลือกที่จะถิ่มรถถีบไปเลยก็มี และภายในเมืองอัมสเตอร์ดัมนั่นก็มีคลองตัดผ่านหลายถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า สายด้วยกัน ด้วยความยาวประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และผู้คนก็มักจะเลือกที่จะจอดรถถีบไว้ที่ริมคลอง มันเลยกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ว่าจะมีรถถีบจำนวนหลายคันต่อปี หลายถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คันต่อปีถูกตกและจมอยู่ในน้ำ ซึ่งก็เฮ็ดให้เราเห็นภาพในปัจจุบันเนาะ ก็คือเจ้าหน้าที่กำลังทำการเก็บกู้ซากรถถีบขึ้นมา เอิ้นได้ว่าเก็บทุกมื้อแบบบ่จบบ่สิ้น โดยพิพิธภัณฑ์ Rijksmuseum เนาะหรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของเนเธอร์แลนด์ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อย โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนาะก็ถือสร้างขึ้นสำหรับงานศิลปะ งานหัตถกรรมและประวัติศาสตร์ นอกจากนั้นก็ยังมีงานสะสมจำนวนหลายจากยุคทองของประเทศเนเธอร์แลนด์และศิลปะจากโซนเอเชีย และนี่ก็คือ museum ของเนเธอร์แลนด์เนาะแต่เราบ่ได้เข้าไปเพราะต้องเสียเงิน แต่ทางข้างของหอพิพิธภัณฑ์เนาะก็จะมีสวนให้เราย่างเล่นได้เข้ามาฟรี ก็อย่างที่เห็นเลยก็เอิ้นได้ว่าบรรยากาศดีสุดๆ แดดกำลังออกมา ท้องฟ้าแจ่มแจ้งนะมื้อนี้ และถัดมาจากหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเนเธอร์แลนด์เนาะ เราก็จะมาพบกับพิพิธภัณฑ์ของ พิพิธภัณฑ์แวนโกะนั่นเอง ซึ่งแวนโกะเนาะสำหรับใครที่มักศิลปะก็ต้องรู้จักแน่นอน อย่างสื่อของแวนโกะ ศิลปะระดับตำนานที่เอิ้นว่ามีผลงาน masterpiece หลายอันของลาวถูกจัดแสดงใน museum แห่งนี้ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดที่เอิ้นว่าอีกเป็นหนึ่งตลาดที่ชื่อดังของ อัมสเตอร์ดัมเนาะที่มีชื่อว่า อัลเบิร์ตคัตส์ ซึ่งตลาดแห่งนี้เนาะก็ถือเป็นตลาดชื่อดัง ตั้งอยู่ถนนเดจิกเดปิก โดยเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีครบทุกอย่างเนาะตั้งแต่อาหารการกิน สินค้าต่างๆ เครื่องใช้ไปจนถึง ซีฟู้ด ที่เอิ้นว่ามาเต็ม และตอนนี้เนาะก็คือช่วงเวลากลางคืนที่เมืองอัมสเตอร์ดัม โดยเราก็ย่างมาที่ถนนที่เอิ้นได้ว่าเป็นชื่อดังที่สุด หนึ่งในชื่อดังของเมืองอัมสเตอร์ดัมเนาะ ถนน สิบแปด บวก Freaky Freaky Streets ซึ่งบริเวณที่เราอยู่เนาะก็มีชื่อว่าถนน de wallen เนาะ เป็นห้อมน้อยๆที่เต็มไปด้วยร้านสาวน้อยเนาะ เนื่องจากว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่การค้าประเวณีแม่นถูกกฎหมาย และเฮ็ดให้ถนนแห่งนี้กลายเป็นถนนที่เอิ้นได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไผมาอัมสเตอร์ดัมต้องบ่พลาดเนาะ โดยก็อย่างที่เห็นเลยเต็มไปด้วยผู้คนย่างมาเบิ่งสาวน้อย โดยถนนแห่งนี้เอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่า Red Light District เนาะ เป็นบริเวณหรือว่าย่านโคมแดง ย่านการค้าประเพณีที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่จั่งใดก็ตามเราก็บ่สามารถถ่ายให้เห็นบริเวณร้านค้าได้ เนื่องจากเขาบ่ให้ถ่ายเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการมาเปิดประสบการณ์ใหม่ และนั่นก็คือการเดินทางของพวกเราที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ซึ่งเราก็ใช้เวลาเพียงสองมื้อเท่านั้นในการเดินทางในประเทศอัมในประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ ซึ่งจั่งใดก็ตาม ก็ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe และติดตามกันต่อไปว่าเราจะเดินทางไปไสต่อ Let's go และตอนนี้เราก็มาที่สถานที่ใหม่นะ ประเทศใหม่นั่นก็คือ ประเทศเบลเยียมที่กรุงบรัสเซลส์